สบายดีจ้าพี่น้องสบายดียามแลงๆเด้อจ้ามื้อนี้มาพบกับสองน้องครีมสลาหนึ่งเก่าเด้อจ้าพี่น้อง มื้อนี้เฮาได้เมนูพี่น้องเมนูซี้นสดๆเลยพี่น้องซี้นงัวเนื้องัวสดๆเลยจ้า จะมาจุจ้าจุพี่น้องขนาดกินบ่ได้ก็ซื้อมาซื้อพี่น้องสกิมกินบ่ได้หลายเอาไปปิ้งเฮาได้ไหม
วันหลายพี่น้อง
ส่งหาสถานเพิ่นว่าสิมากินนำอยู่พี่น้อง แต่หน่อยก็เบิดเองพี่น้องโลหนึ่งโลละแสนซี้นขึ้นแล้วตะกี้โลแปดสิบ
สีคือเอาบ่งามแท้
เก้าสิบ มันบ่มีสีเหรอ
โอ้
พี่น้องงามอยู่บ่สี
พี่น้องมันบ่งาม
ถ้าสิไปปี พี่น้องแมงวันมาแล้วนี่เนาะสีอันสครีมไปล้างน้ำตะกี้ซื้อมาแดงๆพี่น้องเอ้ย มันก็สดอยู่อันเด้ไปซื้ออยู่ตลาดแลงเนาะนี่เนาะแจวแม่สครีมเฮ็ดให้ กุยๆเลยจ้าพี่น้องนี่เนาะ สิมาซอยถาสิเพิ่นนี่ก็ผักเต็มกระโตกเลยจ้าพี่น้อง ผักรวมมิตรหลายชนิดอยู่ ไปมากินอยู่เฮือนเจ้าของเขาจะเปิดเพลงนะคะเออมากินเพื่อนนะสาว <laughs> เขาจะเปิดเพลงนี่นะพี่น้อง สีเฮาจะอันนี้คะน้านาอันนี้ตับหอยออ้าวตับคือเป็นสีนี่วะหรือว่าตับอ่อนวะพี่น้อง ตะกี้ปกติตับสิเป็นสีดำ แม่นบ่ตับงัวพี่น้อง อันนี้คือ เออยอสกิมบอกผิดโอ้ อันนี้ตับ ยอคือเป็นสีดำ ขอโทษหลายๆเด้อพี่น้อง สี ป่นเดียวโลหนึ่ง นี่เนาะสิมาซอยซอยให้นะ ซอยให้แหน่
เรียกเรียก
อืมสำลาเอา
อามาสิไปปี อ่ะลองดู ไปพ้นมาใหม่ อันนี้เด้ตาบเด้บ่ซ้ำลาบ่
ให้ได้เอาไป ตับ สดหรอก สีมองงามอ่ะ สีมองงามไปอยากเอาพี่น้อง ไปอยากพอสำราญเด้สำราญสำราญจ้ะยิงสบายดีก่อน สบายดีก่อน
สบายดีพี่ก็ลูกโอ้
สบายดีก่อน สบายดี เอฟ ซี ก่อนอืม
สวัสดีแม่สวัสดีก่อน
สวัสดีเด้อลูก
สบายดีวะดู
สวัสดีก่อนเออจะแก้ให้สวัสดีก่อน
เอาไปอย่างเบิดป่ะ ไอเมสกินไปอย่างเบิดเหรอพี่น้อง
มันไปเป็นบทสดบ่
มันถึงหนามได้ มันก็โซดอยู่
นั่นก็เอาอยู่บ่
เกือบแล้วจะได้กิน
อืม
เออ
ครีมใส่ครีมอยู่พี่
ขี้มันเลย
มาพี่
อันไหนเอ่ยท่าน
มีเสียงเพลงนะฮะ
อันนี้เด็กโบอย่าง
บ่
โบอย่าง ขนาดนะตับหอยอ
ตับหออันนี้
ตับหอขนาด
หอกันหน้านี่
อันส่วนสีกับตับนะโอ้แมน ยอขนาด ตับกับสีนะแม่สกีมไปอย่าง
ผ่าขี้ริ้ว
ค่ะ
ผ่าขี้ริ้วห่อทอง อันนี้ผ่าขี้ริ้ว
มันเป็นตับอ่อนบ่มันเป็น
อันนี้ทอง
สถานมาละใส่บีเบิดแล้วนะอือฮึยิงมากิน
แม่หมุนครบตีนเลยนะ
เป็นอ่ะ
อืมอืมอืม
พี่ตัวนี้ไปยืนนะฮะ
อืม
ไปไม่ทานไปเอาไปคำหนึ่งลองดูคำหนึ่งคำแรกลายในแมงวันนะเซียวนะ
มาคือกัน
แมงวันมาพี่เนาะขอโทษขออภัยแม่แมงวันลายเด้อ
จับดีอาทิมบอกแล้วนะ อาทิม
อาจจะทานเป็นหอยอก่อนอ๋อ
น้องกาอยู่นอกนี่เอาตังค์ออกมานี่หมดหันแล้วพ่อ
สถาน
มีดีมันจะวะ
เอาของเพิ่นมา
เนี่ยนั่งใส่กันโลดนั่น
เอามาไหมไปเถอะ
เอาตังค์ออกมาเมื่อหันสี่ตัวหาตัวตังค์น่ะ
สวยก่อน อ่อนเอาดู
ฮะ
เอาของเพิ่น
ตังค์
พี่น้อง
เอาไปซื้อข้าวป้ายก่อนเด้อ
แซ่บบอ
อันนี้จะหมดแบบ
พักพักกระเต็มกระโตพี่น้องให้สุบนกินก่อนเพราะว่าสกีมบ่คอยกินปานใด
ใช่หรอ
บอมีมาเด็ดอยู่รุมนี่ท่า
เจ๊เด้
ซอยไม่ขนาดนั้นนะอันนี้มันเป็นด้วยวะมันแก่บ่อันเดทานซอยตัวนี้
นี่เหรอวะ
นั่งไม่นอกนั่งอยู่
มาเด้อพี่น้องป้าสถานซอยละ
บ่บ่ได้ไปหรอกบ่ไปซื้อ
มันเด้อสิเอาขนาดนะ
เออเยี่ยมเด้อ
ผิดเมียไปเรื่อยๆวะ
เออเขา
ว่าเราไปปีกปีกพอสำลา
เจียวเลยว่าค่ะเองวะขอดู
แป้งพริกลายจ้ะ
ไม่ดีเลย
ดีมก็พอขึ้นไม่ดีมก็พอขึ้นอยู่พี่น้องเพิ่นบ่กิน
จะว่าไปเลย หนูจะมากิน จะตามลาย
มันแมงวันนะกระดอกแห้งเนี่ย
มากันเลย ระวังงัวได้
แซ่บปะ
จ่อยไม่ดี
แต่บ่ค่อยดี
เออมาสอนสอนตอนเดียวเนาะ
อืมเจียวโคตรแซ่บเลยเจียว
เอาพี่เลย
อ่ะมาอ่ะ
อืม มาพริกล้วนๆแน่ในถ้วยนะ
ปะทากินสีสดดอกเอาสถานดู
อืม
นี่พี่น้องเป็นน่ะ
นี่
เพชรแห้งในหูหอนเลย เดี๋ยวค่ะ
มันนะ
กินแล้วด้วย หาสีนี่พี่น้องเอ้ย หาสีน้ำเมสครีมอยู่
เอาทางว่าบ่
หนึ่งวันก็มากพี่น้องเอ้ย เพราะว่ามันหมักตอมของแบบสีอยู่แล้วพี่น้อง จะคำเลยค่ะ
สาม แกไปเพชร
อู้เพชรใช่ไหม อ่ะพี่น้องพี่น้อง ประธานตาบตูมนอนทางกระตือเลยนี่สกีมันหนาโซดพี่น้องเอ้ยหนาท่านอาบ ข้าอยู่บนทาแปลงล่ะ อ่ะ อันตรายได้คนค่ะ เอาพักเข่า พักบัว
ไม่เหมือนได้นะ
หัวหอน ไปเด้อ หาสีเนาะ เสียบบ่
มาแล้วพี่น้องมีเรื่องเพิ่นอันไปปิ้งสำลา
ตำราหรือสุกนี่
สำลาอยู่เด้ยังแดง พอดีทำนี้เนาะพี่น้อง
แบบสีมันบ่ค่อยสดนะนะพี่เนาะสักขีหมดละ ตอนยาวแล้วอยากกินเต็มอิ่มเลย
นี่พี่น้อง ชมพูชมพูหน่อยหนึ่ง
แมน อือหือ
พี่น้องพัก
โอ้ยตัวดูจะมี
เอามาเก็บอีกน้ำปลามาให้แล้วเอาใส่แล้วบ่
ผ้าใส่นะคะไหนหนึ่ง ในมันเห็ดจาง มันเหลือเพชรอ้าวเพราะวันเพชรเดี๋ยวมันเหลือจาง
พ่อบอก
ใส่แล้วเออพอละคนไหม
เออพอแล้ว
ยิงระหว่างตกได้อีหลักคำแพง หอนแห้งพี่น้องเอ้ยบรรยากาศนะ
เนี่ย
หนาสดเด้อตอนนี้คอ
คึมๆแล้วพี่น้องบ่ได้แดดแต่ว่าเอา
ขออภัยในความหนาสดพี่น้อง
นี่แม่งว่า
หนาบ่ทาแป้งหนาบ่อาบ คือมาจู่บาเดียวเลยจ้ะพี่น้อง
อันเขาเขาเออมึง
ลุงพ่อมาเด้อ
มาจุลุงพ่ออู้แมงวัน
จุ
ม้วนเขียว
แมงวันตกที่เคี้ยวนะพี่น้อง จุแล้วท่า ยังหน่อยเปิดเพลงก่อนสิมากินสิมา ลงมือก็ได้เลยจ้ะพี่น้องแมงวันก็หลายนะ
มา มากันเลย
ขออภัยในในแมงวันหลายแมงวันเป็นมันเกิดจากธรรมชาติ
อ่ะ
อันนี้ตับ
โอ้ตับนะ
เดี๋ยวซุก
แต่ซอย ขาวหอนไหมมากินไหมเอาเมียโรซี่
ล้างมือด้วยลูกเด้อ
มาเด้อพี่น้องอู้ขาวหอนเลย
สวัสดีมันมาขอบายแบบนี้ในความตรวจตรวจ
อืมแม่หอนจะไปกินกับคุณ
สบายดีเด้อพี่น้อง
เอฟซีขี้ยาจะมาไก่หักไร
จ้า
สบายดีเด้อพี่น้อง
อย่าอ้วกค่ะบ่อ้วกมีเรื่อง
พี่น้องเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อเบิ่งกินยังเหีย
อืมเหียนำกันนายแฮง
เบิ่งจนเฮีย
เรียกว่าพี่น้องไง
พี่น้องเบิ่งเด้อย่างมาแล้วนี่
เนื้อไก่ลูกเนื้อไก่ เออ
โอ้พี่น้องเอ้ยพักหลายแท้
พญดองบ่
พักบุจักสิเนี่ยกินพักเนี่ย ไม่มาอย่างไรเนี่ย
พักหลายพี่ลึก มาแม่งอ
อืมเจ้ากล่อง
แล้วงอเป็นมือกลองอยู่พี่น้อง
นี่เนาะพี่น้อง
อย่าเลี้ยงบ่อยากกินเพชรมันได้
นะคะ อืมแค่
ก็ฮอนก็เพชรเนาะ
อืม อืม
เนี่ยมันเหลือแค่นั้นนะ อืมก็
หักแล้วเจียว เจียวขุนเลย
มา
แมงวัน
จ้า
ไปพี่น้องเด้อ อีหล่ะ
กินบ่ยัง
สบายดีแม่
สวัสดี เอฟ ซี นะ เออเอาเอา
อืม นี่พี่น้องสีนะชมพู
เป็นของดีมาก เออบ่จุ
มันเพียงอะ
จุกันบ่มีอีไรไรละมอนมอนฮะนะ
ไปโอที่ของดีแก้ข่าว
โบมาเด้อ
ของแก้ข่าว
ไม่ของดี เราข้าว แกะข้าว
เราข้าวแต่บ่เป็นซาวผู้
ตกแบบนึงแล้วแบบ
ปึ๊บถึงบาท
เฮ้ย เทั้งเพชรเทั้งแมงวันต่อมานะ เทั้งเขาห่อน
อันเดียว
เขากันคักกันยัง
เป็น ตับแจ่ว
นี่นะพี่น้อง
เออแบบนี้
แล้วอิงบ่กินบ่ล่ะ
มันก็ไปเมือง
แล้วอิงกินบ่ได้ต้องจีให้มันสุกๆ
อีหลาเพลงนะเพลงพวาย
อืม
อย่ารอดอะไร อย่าไปเฮ็ดอย่าไปเฮ็ด บ่รอดบ่รอด ไปได้
บ่ได้เองเดียวบ่ได้
นี่พี่น้อง
บ่สอบบ่ได้
แมงวันเด้อ
กี่เปียไว้บ่
เด้บีเอาใส่อีกมันบ่คม
ของผม
หึ
อืม
อืม
โอ้
แต่ลูก
แจ่วน่ะเอาไปแดกใส่อีกมันจังแซ่บ
ไอ้เบียร์
อืม
แกะลองข้าวสารป่า
โอ้ใส่น้ำปลามันบ่แซ่บ
อ่ะ
กินของอย่างเลยเนี่ย
ลองอ่ะ
เบิ้งแขนเสือนะ
ถือเลยท่าน โอ้ท่านน่ะ โยของกินน่ะนั่งไก่แท้
กำลังอิ่มกับจีนฮะ ยิงหละมากกินแน่
ชอบด้วย
เอียงน้ำมากิมแน่
ของของกินของกับแมงวันแบบเนี้ย
มาเด้อ จุ
ไฟจุ
โอ้ ยังหัวคากแท้ ฮู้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 
มามากินเลยล่ะ
มาเด้อสำคัญ
ว้าย
หาไก่ง่วงเนาะบ่เห็นมาทางนี้
มามา มากินนะ
ไม่ลงง่วง
จากแล้วห้องเกลียบเกียบอยู่ทางพุ่น
หรือว่าไก่หน่อยอันของนั้นบ่จ้ะ
สบโอตามมา โอ้ย
อ่า
โอ้ยมา
ห้างแล้วก็เรื่อง
ป้าตาพี่น้อง
นี่เด้อ ไอ้ตับใส่มันครบเลย
ปีกอะไรตามมา เอาเอาใส่โคบ้างนะ
จับนะครับมันสดอย่างแรก
ครบเลยพี่น้อง
เอาห้องกระหลางน้ำเป็นน้ำหลางน้ำเนี่ยบอก
ก็เฮ็ดนี่
อ๋อเอาเจียวใส่ตักเจียวใส่เด้อ
บ่ลวดได้นี่จังแซ่บ
อืม ตอนยังได้ค่ำ
มามา หลานน่ะไม่เอือแล้วจ้าจอกเด้
บ่เห็น
ห่านใส่ดูตับน่ะ
อ่อนเอาจอนะ
ใส่ตับดู
เอาไป
บ้านไม่สะพาน
บ่มักตับ
อืมจ้ะ อันตรายเด้อคนเฮานี่ ว่า เจียวคนกดเลย ปลานึกว่ากินนะ
เอาป่ะนี่ ฮะเอาป่ะ ไหนนึง
ปลากินข้าว
อืม อำลำเลยได้เขากันนะ บ่เฮ็ดลูกบ่เฮ็ดบ่เฮ็ด
เหล่าพ่อเหล่าข้าวเมืองคง เหล่าข้าวบันหวย ก็ขีมกินปลาร้ายด้วยพี่น้องเด้อ
อืมก็ใส่ถุง เย็บถุงเลย
อ่อนโทษซักกันประจำตัวนะ
เฮ้ย
เออ
มามาไปแล้ว
มาแม่
มามา
จุจุนี่
จูซอยหนึ่ง
โอ้ยอาบีอารมณ์ก่อน
โอ้ยบ่ลงเชื่อ
เยอะ
อืม อำลำด้วยแบบนี้
อ้าวอำลำ อำลำมันตกแล้ว
อืม อืม
เป็นไง
อืม
คม
อืม
ยังเต็มอยู่เด้อว่าสิมากินมาไหมน้องพ่อซะแหละ
พี่น้อง
ป้าพักพักยัง
ผักไก่ทอดแล้วกับผัก
อีเด้อ
อีเลิศแล้วกับผักสลัด นี่อุ้ยแมงวัน
อันใส่สี ชมพูค่ะ
เคี้ยวสักทีมาตรงหยาดดอกอะ
อุ้ย เป็นธรรมศาสตร์ของตอมสีพี่น้อง
แล้วก็ตับ
อืม
ไม่เอาไม่ไหวนะ บไหวบ่ฟื้นดอก ใส่มันครบเนาะพี่น้องเนาะนี่เนาะ
ฮะ
เราเลยบานเหยียบไป
จากแล้วเอาโลด ถ้าเป็นแต่เด็กขึ้นหนายื้อยื้อยื้อเป็นเพชรวะ
จะมาบวง
ใส่แจวมา เดี๋ยวผ่าเด้ออ่า อ้าว แซ่บอยู่ ไม่เยอะเด้ออ้าว มาเด้อพี่น้อง
น้อง
กินก็ดี
<laughs> หนาแดงแล้ว
เอออย่างซะก่อน
อืมนะทำได้
ก็อยากสำหนาเลยกินไหม
กินแล้วข้าตาสวดออกเลย
ผมผม
อืม
บี
แค่อื่นอ่ะ
มันจะใส่
ผมปวด
นะ
จุจุ
เสือปลาเกียบจุ
อิ่มนะ
ได้แล้ว ที่นี่นะ
หวาน อันนี้พี่ก็เครื่องใน
ไม่
มันแก่เนาะ
อืม
ขาวขาวจะปอกละ โดย สิงสบายดีกัน กินหอดไป กินหอดแม่หน่อยโย ฮะ วางร่าง
คือทำไม
ปีหนามา สะอิงพี่เนาะ เป็นอาถานยาละ
อิ่มแล้ว
แซ่บบ่ อาร์ตได้ที่ขาวนะ พี่น้องสถานเพิ่นยังบ่อิ่มอยู่
มากินอยู่พีอีก
หย่อมาแล้วพี่น้องเขาจะปิดเพลงอู้ย
อู้แมงวันนะ
เคี้ยวอุ้มหุ่มงามๆวิวทางหลังนะพี่น้องมีโกหมักเสียบ
แมงวันกันลาย
หนีแมงวันมาหันน่ะ มาเลย
นี่นี่นี่
จ้ะ มาเด้อแม่ย่า กินจุ
จุ ขมขมเจียวนะ
ว่า แซ่บอยู่ บื้อไปคุยที่ไหนเพื่อ
ขม
เป็นเหรอ
แพ้พี่น้องแพ้ แพ้คนละลาย
เอาอีกดูคำหนึ่ง แซ่บหลาย
คำสุดท้ายเด้อ
คำสุดท้ายปิดคลิปของเขาเลยเด้อพี่น้องขอโทษเด้อซอครีมบ่ค่อยกินซื้อมาให้ซุเพิ่นกินซื่อๆเลยพี่น้องซอครีมกินน้อยเดียวสองสามคำนึงว่าจ้ะ <laughs> แต่อย่าคือว่าตับบ่ทัน
สิบ่มักรับสุก
อืมตับมันสุก
รับดิบ
มันนี้สีบ่สดบ่ค่อยสดนะ ตลาดนัดบ้านเฮาได้มั้ย
คำสุดท้ายเด้อพี่น้อง
มันขายบ่ลงคลิปสองมื้อพี่น้อง ซอครีม เป็นคน เป็นบ่ จะแบบอะไรบ่บ่ไปถ่ายคลิป เป็นอะไร อ่ะจบคลิปของข้อยนะ อู้บรรยากาศฝนสิตกเลยพี่น้องครึ้มมานะ ฝนตกจนก็ได้ดำนาและอากาศเรียบร้อย อ่ะฝากกดไลค์กดแชร์ ฟ้าได้เลย <laughs> มันคุ้มยังทั้งกบทั้งเฟซไปยัง
มันขม
ฝากกดไลค์กดแชร์เด้อพี่น้องเด้อมาแม่แม่มากินนะ
โอ้ยแต่แสบบ่ตัวแค่
แม่เพิ่นกินหลายได้ไหม
ข้างเยอะมันเนื้อแท้
มันขมน่ะ
โอ้บ่โอ้ใส่คมดีเนาะนี่
เขาใส่อีกอ่ะ
เดี๋ยวจะบอกเนี่ยว่าอาบีใส่อีก เก็บไว้หน่อยพักนะ
พี่น้อง มีเรื่องสะอ่อนได้พัก
เมสครีมหุ่นดีพี่น้องเพิ่นกินแล้วล่ะกันยังบ่ตุ้ย แล้วครีมก็จอยตรงนั้น
หุ่นดี
อ่ะกินนี่โซ เอฟ ซี อีกด้วย
หุ่นดีผีหยาด
<laughs> ข่าวปลาพี่หยาน
พี่น้อง
ยิงสบายดีไหมล่ะ
ก็จะว่ามันเรื่องนั้น
อาจารย์มาให้กินนมเด้อ
บ่ได้กันกินอาหารแบบมันเรื่องได้กินอยู่แต่ว่ามันหาจอย
จากลูกก็ซื้อมาให้กินอยู่พี่น้อง
หุ่นดีแต่ได้
อ้าวพี่น้องที่เพิ่นน่ะจอยเบิดทุกคน
พันกระดูกเล็กพี่น้อง
อ่ะ
ก็ อืม อืมมันขมจ้ะ
เอาไปอันนี้ด้วยอ่ะจบคลิปด้วยพี่น้องเด้อพอกันมาคลิปหน้าเด้อพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์ให้ช่องน้องครีมซาร่าหนึ่งเก้าเด้อพี่น้องเด้อ
สบายละ
เป็นกำลังใจ แม่ยายเลี้ยงเป็นมือกลองเด้อพี่น้อง พอกันมาคลิปหน้าเนาะจ้าบ๊ายบายเด้อจ้า